สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครวนบ้านนะคะ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับการแนะนำบอนสีนะคะ ทุกคนแล้วก็มารีวิวราคานะคะ เมื่อนี้นะคะ รับบอนสีเข้าสวนมาใหม่นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากจะซื้อหาเข้าสวนนะคะ ก็จะเอามารีวิวราคาแล้วก็รีวิวนะคะ ชื่อต้นบอนสีด้วยค่ะ ต้นนี้นะคะที่นี่รับเข้าสวนนะคะ เดี๋ยวบอกราคากันก่อนนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าเจ้าของนะคะ ร้านต้นไม้นะคะ เขาก็จัดโปรวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ ก็เลยได้มาในราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน ซึ่ง ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าลูกธาตุบางแก้วค่ะทุกคน ก็จะเป็นไม้นะคะ หน้าชมพูสวยๆ น่ารักมากเลยค่ะ ต้นนี้ราคาก็เบาด้วยนะคะ ทุกคน ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีสองต้นด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นต้นนี้ก็จะเป็นต้นเล็กนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นต้นเล็กนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็นัดรับนะคะ ในเมืองร้อยเอ็ดน้องส่งถึงที่เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ต้นสวยไหมคะ ใจดีมากค่ะ ก็ซื้อในเพจบอนสีร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคน ก็สวยๆนะคะ ถ้าใครรักบอนสีแล้วก็ชื่นชอบบอนสีแบบนี้นะคะ ก็ลองหามาสะสมได้นะคะ ลูกธาตุบางแก้วค่ะ บอนสีหน้าชมพูนะคะ ใบกลมสวยๆค่ะ ทุกคน คลิปนี้นะคะก็เอามารีวิวแล้วก็เอามาฝากทุกคนอีกครั้งนะคะ ก็เผื่อใครสนใจนะคะ ก็หาซื้อรับเข้าสวนด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะได้ต้นไม้มาใหม่ๆ ก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกรอบนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนที่รักบอนสีนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ ลูกธาตุบางแก้วค่ะ